ดูนะ แม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย เนี่ยแป๊บเดียวก็105แล้วอ่ะ ไปแล้ว First V4 Panigale โอ้ยโคตรร้อนเนี่ย First V4 นะครับวันนี้ ตื่นเต้นจังเลย ดับแน่ๆเสียวดับไหม เสียวดับอายคน ไม่รู้ ไปแล้ว เอาเลยนี่ขาขย่ง <laughs> สูงจัด สูงจัดขาขย่งเลย ส้นตีนลอยเลย ฮะ ลองด้วยนะครับ V4 อ๋อ ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยร้อนขาว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรแรงเหี้ย สุดยอด เป็นรถสุดยอดมาก ทดสอบหน้ายางก่อน แรงจริงร้อนอะไรจริง ผมไม่รู้ว่าโหมดอะไรนะผมไม่ได้ปรับเลยผมจะไม่ปรับแล้วกันโหมดเลย แม่งมันก็จะเยอะดึงจะตายอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลองจะไปลองจอดไฟแดงดูว่าพ่อคนแม่ร้อนหรือเปล่านะครับผม โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยเนี่ย แต่ไม่แนะนำไม่ใช้ ชิปต่ำนะแบบรอบต่ำๆโอ้โหร้อนอ่ะไอ้เหี้ยโคตรร้อนสัตว์ร้อนขา เย็ดเข้ โคตรหล่อไอ้สัตว์เย็ดเข้ถูกใจว่ะ First V4 เหี้ย ถูกจริง โคตรร้อนขาเลยสัตว์ ไม่ไหวว่ะ ต้องอ้าขาออก ปิดสวิตช์ได้ไหม แม่ง เสียวว่ะ โอ้โห เป็นรถที่แบบ feeling สุดยอด โช้คของอะไรเออรินนะครับผมน่าจะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ แต่เขาว่าโช้คไฟฟ้ามันตอบสนอง delay นิดนึง อันนี้ก็โอ้ ที่รถขาว เฮ้ย แม่ง Ducati ก็คือ Ducati วันยังค่ำแต่ขนลุกว่ะ แค่ขนลุกขี่ Ducati แล้วมันรู้สึก feel แบบ ในประเทศไทยอากาศตอนนี้บ่าย 3นะครับผม บ่าย 3ถึง 4 โมงอ่ะ แม่งโคตรร้อน นี่คือแฟนผมก็ต้องมารอถ่ายคลิปด้วยโคตรสุด มี winglet ด้วย ขาเท้าผม ถ้าจะให้ยืนปกตินะยืนแบบ ก็ถึงนะนี่สองข้างปกติ ถึงไม่ได้เขย่งอะไร ผมสูง178นะ78 79เนี่ยไม่รู้ว่า180ยังเพราะว่าผมก็ไม่ได้วัดมานานแล้ว อู้แต่ร้อนมากเลยท่านผู้ชม โห ตรงเนี้ยร้อนช่วงเนี้ยเนี่ย คือเอาหนีไว้แม่งร้อนเลย แล้วผมมาจอดไฟแดงด้วยผมโชว์ไง ผมลงทุนไง ปกติเขาไม่จอดหรอกไฟแดงผมก็อยากลองดูว่า ให้ได้ขี่ทั้งทีเนาะเราก็จัดซะหน่อยแล้วกัน แต่ยูเทิร์นเนี่ยผมกลัวดับมากเลย ผมต้องกอคลัตช์ไว้คลัตช์โคตรตื้นอ่ะ โอ้ยร้อนจริงผมเป็นแบบแต่งธรรมดามาขี่มันไม่ใช่อ่ะ โอ้โหพี่ร้อนมาก ยังไม่ได้ลองเบรกเลยเบรกหลังเบรกหน้า เดี๋ยวค่อยลองแต่ว่าโหมดเดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งนะผมจะขอเป็น feel ที่ ปกติเลยนี่เปิดสวิตช์ผมแม่งผมโชว์โง่ไปหนึ่งทีเปิดสวิตช์เป็นเนี่ยไม่ได้ขี่ดูปกติไง โคตรร้อน จะตาย ลองเบรกก่อนได้ไหมปะ เบรกหลังมันจะลื่นๆนะโอ้ยมาอย่างนี้โคตรแย่เลย โคตรแรงอ่ะ ร้อนขาที่หมายอ่ะขี่สภาพ ตามพี่คนนี้ไปดีกว่า พี่ไปไหนผมไปด้วย ไปแล้วผมไม่อยากโชว์สวิตช์สวาเท่าไหร่ ไปแล้วเพิร์ดวีโฟพานิกาเล่ โอ้ยโคตรร้อนเนี่ย แกน่าจะมาลองรถผมก่อน ลองเอา feel ไง ไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย หรือแกไม่มาลองรถปะ ถ้าไม่ลองรถผมตามแกไปจะเหี้ยมากเลยนะ แต่Ducatiมันเร็วอยู่แล้วไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ลอง feel ก่อน มันดีมากเลยผู้ชม เนี่ยเกียร์สี่ก็ยังแบบ เดี๋ยวลองเบรกก่อน โอ้โหเบรกโคตรดี แต่ไม่อยากขี่เร็วนะรถ demo อะไรเนี่ยไม่อยากเพราะว่าไม่ใช่รถเราเราไม่คุ้นชิน แต่ มันดีว่ะมุมการขับขี่มันดีอยู่ ผมเคยคล่อมค่าย BM นะการหมอบการอะไรไม่แตกต่างกันเลย Ducati ไปทางแบบนั่งเท่ออกแนวเท่มากกว่า มันจะไม่เมื่อยแล้วยูเทิร์นอยู่ไหนวะ เดินข้างหน้าแล้วกัน มันเร็วอยู่รถคันนี้ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ไงพี่วันนี้ก็มาลองกัน ไม่รู้สึกถึงความดึงอะไรเลย อะไรอ่ะเขาเรียกว่าชิปดาวอ่ะ แต่ตอนนี้แสบขาชิบหาย เจ็ดเค เสียงโคตรเพราะ ไปก่อนก็ได้พี่ผมไม่รีบ ผมเสียวไง แต่เสียงรอบต่ำแม่งสุดจริง ดูนะ แม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย เนี่ยแป๊บเดียวก็105แล้วอ่ะ โคตรเร็ว แรงมาก ไม่เคยจับสัมผัสแบบ feeling แบบรถแรงขนาดนี้ เนี่ย ขอลองเบิ้ลได้ไหมวะ อีเป้ เสียงโคตรเพราะอ่ะอันนี้ท่อเดิมมั้งแต่ว่าตอนเสียงรอบต่ำเนี่ยผม รู้สึกว่ามันเพราะนะแต่พอขี่ไปไกลปุ๊บไม่ได้ยินเสียงละเริ่มไม่ได้ยินละ ตอนนี้ได้ยินเสียงลม เนี่ยองศามุมรถประมาณนี้เลย โคตรชอบแต่ว่าหน้าแข้งผมจะไปแล้วนะ อ๋อ มันร้อนสองข้างนะไม่ใช่ร้อนข้างเดียว จะเคนจะเปิ้ลทำไมวะ เฮ้ยโคตรแรงครับผม เนี่ยเวลาแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าตอบเต็มเกลียวมาเนี่ยไม่รู้สึกถึงอะไรเลย ถ้าหมากัดผมน่าจะเสียหลายแสนนะตอนนี้แต่ตอนนี้ร้อนมาก เนี่ยเบรกหลังครับผม ถือว่าหนึบอยู่มันแบบเบรกค่อยๆ smooth ไปนะครับผมประมาณนี้ โอ้แสบขาชิบหายเลย เออ แสบขาชิบหายเลย ครับ นะครับ